ภายหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดขึ้น หลาย ๆ ท่านรู้สึกมึนหัว เวียนศีรษะ เหมือนจะเป็นบ้านหมุน แต่ทำไมหลังจากเหตุการณ์สิ้นสุดลงแล้ว บางท่านยังมีอาการเหล่านี้อยู่ เราเรียกอาการเหล่านี้ว่า earthquake syndrome ค่ะ เมื่อร่างกายเรารับรู้การสั่นสะเทือน หู สมอง ตา และกล้ามเนื้อ จะทำงานอย่างเฉียบพลัน เพื่อให้สามารถปรับตัว และยังสามารถทรงตัวได้อยู่ค่ะ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งอวัยวะที่ควบคุมการทรงตัวโดยตรง คือหูชั้นในนั่นเองค่ะ ที่หูชั้นในจะมีท่อ 3 ท่อบรรจุด้วยของเหลว และทำการถ่ายโอนของเหลวระหว่างกัน ส่งข้อมูลไปยังสมองเพื่อตีความว่าเรากำลังเอนตัวไปทิศทางใด หรือกำลังหมุนตัวไปทิศทางใดนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเกิดการสั่นสะเทือนแบบกระทันหัน เป็นไปได้ว่าอวัยวะนี้ทำงานสับสนค่ะทำให้เรารู้สึกโคลงเคลงหรือรู้สึกเวียนศีรษะได้ ซึ่งอาการเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นเองตามลำดับ วันนี้เบียร์จะมาแนะนำวิธีการฟื้นตัวให้เร็วขึ้นค่ะ ข้อ 1 นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการทำงานหนัก หรือการออกกำลังกายหนักๆไปก่อนนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ให้หลีกเลี่ยงการหมุนศีรษะเร็วๆ หรือลุกเร็วๆนะคะ เพราะอาจจะรู้สึกเวียนศีรษะได้ และอย่าลืมนะคะ อย่ามองจอติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะ ข้อ 3 ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการดื่มคาเฟอีนไปก่อนค่ะ ข้อ 4 คุณสามารถฝึกการทรงตัวง่ายๆ ลองยืนขาเดียวดูค่ะ และอย่าลืมหาที่ยึดเกาะนะคะ ข้อ 5 ค่ะ ถ้าอาการทั้งหมดยังคงมีอยู่หลังจากผ่านไป 1-2 สัปดาห์แล้ว แนะนำให้พบแพทย์และตรวจละเอียดอีกครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวจะผ่านไปแล้ว แต่ร่างกายเรายังต้องการการฟื้นตัวตามลำดับอยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยค่ะ หากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ